Sellpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการดูหน้าแดชบอร์ดของตัวระบบ Sellpang กันนะคะ เมื่อพี่ๆนะคะเข้ามาสู่หน้าระบบของเราแล้วนะคะ จะเขียนว่าระบบ Sellpang แบบนี้นะคะ สีส้ม จากนั้นนะคะให้พี่ๆเลือกไปที่เมนูแรกค่ะ เป็นเมนูแดชบอร์ดเมนูตรงนี้นะคะ หน้าแดชบอร์ดก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ ในหน้าแดชบอร์ดนะคะ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดบอกกับเราเลย ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดทุกเพจของพี่ๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นยอดรอชำระเงินทั้งหมดนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาก็จะโชว์ยอดที่รอเราทำการยืนยันสลิปก่อนนะคะ หนูยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่เราสร้างคำสั่งซื้อให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ในตัวระบบ Allchatpang ตัวคำสั่งซื้อนะคะ มันก็จะมาอยู่ในหน้าจัดการคำสั่งซื้อแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นออเดอร์ที่เรารอยืนยันสลิปอยู่นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพอเรากดเข้าไปเนี่ยตัวออเดอร์นี้ยังไม่ได้ทำการยืนยันสลิป เพราะฉะนั้นนะคะ ยอดของออเดอร์ที่ยังไม่ได้ยืนยันสลิปนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่องที่สองตรงนี้นะคะ ก็คือยอดรอชำระเงินทั้งหมดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นยอดเฉลี่ยต่อออเดอร์ค่ะ ยอดเฉลี่ยต่อออเดอร์นะคะ ก็คือรายได้ทั้งหมดที่เราได้เลยนะคะ จากการขายให้กับลูกค้านะคะ ไปหารกันกับตัวออเดอร์ทั้งหมดนะคะ ที่เรามีก็จะได้เป็นยอดเฉลี่ยต่อออเดอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนของช่องรายได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดที่ลูกค้าโอนเข้ามาให้กับเราเลยนะคะ ต่อมาค่ะยอด แวต ทั้งหมดนะคะ ในช่อง แวต กรณีที่พี่ๆนะคะ ได้สร้างร้านค้านะคะ แล้วก็มีการคิด แวต เพิ่มนะคะ ตัวยอด แวต เนี่ยก็จะมาอยู่ในช่อง แวต ตรงนี้เลยนะคะ ช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ มีการหักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ ตัวยอดหักหน้าที่จ่ายก็จะมาอยู่ในช่องแท็กตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะคะจะเป็นรายรับทั้งหมดค่ะ รายรับทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดที่เราได้ทำการหัก แวต นะคะ แล้วก็หักภาษีหน้าที่จ่ายออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นยอดเพียวๆเลยที่เราได้นะคะ ทำไมถึงเราต้องมียอดตรงนี้ให้นะคะ เพราะว่าพี่ๆนะคะ ถ้าเกิดคนไหนนะคะที่จะต้องไปจ่ายภาษีให้ทางสรรพากรนะคะ เราก็จะได้คำนวณเงินตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ ก็คือเงินคงเหลือของเรานั่นเองนะคะในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกวันที่ในการดูข้อมูลได้ด้วยนะคะ ในการเลือกวันที่นะคะ มันก็จะอยู่ตรงขวาบนตรงนี้เลยนะคะ เราคลิกไปที่ปฏิทิน มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะคะ ทั้งวันนี้ เมื่อวาน เจ็ด วันที่ผ่านมา สามสิบ วันที่ผ่านมา เดือนนี้ ปีนี้ หรือว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ ค่าเริ่มต้นของระบบนะคะ เขาจะเซตเอาไว้ที่ สามสิบ วันที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะเลือกเฉพาะบางวันนะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ไปวันที่เราต้องการจะดูนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่วันสิ้นสุดของเรานะคะ ที่เราต้องการจะดูยอดนั่นเอง แบบนี้นะคะ มันก็จะเลือกวันในการดูยอดได้นะคะ ต่อมานะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นตารางสรุปยอดขายรายวันค่ะ เขาจะมีกราฟตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แบบนี้เลยนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยเราได้ยอดขายไปเท่าไหร่นะคะ มียอดโอนชำระเท่าไหร่ เก็บเงินปลายทางเท่าไหร่ แล้วก็ยอดขายสุทธิเท่าไหร่นะคะ ส่วนตารางตรงนี้ก็สามารถเลือกเดือนแล้วก็เลือกปีในการดูข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกเดือนที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นปีที่เราต้องการดูนะคะต่อมาค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสถานะของคำสั่งซื้อค่ะ สถานะของคำสั่งซื้อตรงนี้คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นสถานะที่อยู่ในหน้าจัดการคำสั่งซื้อเลยนะคะ พอเราได้มีการสร้างออเดอร์นะคะ มันก็จะมีสถานะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวสถานะคำสั่งซื้อมันก็จะไปสรุปในหน้าแดชบอร์ดของเราด้วยแบบนี้ค่ะ สถานะนี้มีลูกค้าอยู่กี่คนนะคะ หรือว่าสถานะนี้มีลูกค้าอยู่กี่คน เขาก็จะบอกเราแบบนี้เลยนะคะต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตารางของจำนวนสินค้าคงเหลือนะคะ เขาก็จะมีชื่อสินค้าบอกกับเราตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนสินค้าคงเหลือแจ้งกับเราด้วยนะคะ ว่าสินค้าไหนนะคะ มีเหลือกี่ชิ้นนะคะ และด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นตารางสำหรับสินค้าใกล้หมดสต็อกค่ะ ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนนะคะ ที่เหลือต่ำกว่า สิบ นะคะ สินค้าตัวนั้นนะคะ จะมาโชว์ในตารางสินค้าใกล้หมดสต็อกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้าตัวไหนหมดเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นเลขศูนย์ แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตรงไหนใกล้หมดนะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นสีส้มนะคะต่อมานะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นยอดขายสินค้านะคะ ในยอดขายสินค้านะคะ ตรงนี้เขาจะเรียงลำดับให้ สิบ อันดับนะคะ สำหรับสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะ จะมีให้ดูทั้งแบบแผนภูมิแท่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้แบบนี้นะคะ เพื่อดูชื่อสินค้าของเรา แล้วก็มีจำนวนที่ขายไปนะคะหรือจะเป็นทางด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นตารางเลยนะคะ ก็จะมีรูปสินค้าให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มีชื่อสินค้านะคะ และจำนวนสินค้าที่เราขายไปทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการดูหน้าแดชบอร์ดของตัวระบบ Sellpang นะคะ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถนำข้อมูลนะคะ ไปต่อยอดในอนาคตได้ หรือว่าไปคำนวณ แวต ต่างๆ คำนวณรายรับรายจ่ายของเราได้นะคะยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ